ซื้อคันนี้แล้วแจกคันนี้ เอาดิพี่เอาดิ เอาป่ะเอาป่ะเอาเอาเชียบเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยคันนี้ผมแจกฟรีกูบอกเลยวันนี้ใครเข้ามาแม่งรถแรกแจกแถม
ได้ ใครไม่เข้ามาเสียดายเลยเนี่ย
วันนี้มีแจกเป็นแสนลูกค้าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเรามาถ่ายกับมอไซค์คันนี้พี่เพราะเรามีโปรโมชั่น
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่โต้ ครับผม
มอไซค์ หนึ่งพัน บาท เปิดราคาครับเปิดราคาเปิดราคาคันนี้ เจ็ดพัน บาทครับ หนึ่งหมื่น บาทพอไม่เอาอย่าเดี๋ยวแพงไป ฟีโน่พอแล้วลูกค้าบอกพอก็พอดิเอาหมื่นหนึ่งพอคุณอะไรคุณอะไร สุพัฒน์โอเค หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทราคานี้เลยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทหน้าร้านขาย หมื่นแปดพัน เราขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
นับสอง
นับสอง
คุณสุพัฒน์นับ แตรมเต็มแตรม
เป็นซูซูกิสแมัชพี่ปีสองพันสิบเอ็ด
อ่ะเชิญ อ่าฮะสแมัทห้าพันเท่าไหร่ ขายเลยขาดทุน สามพัน ช่างมันวันนี้ต้องขายถูกนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
นับสอง
นับสอง
นับ โอเคพอละอันไหนขาดทุนกูขัดเคาะน้อยเบาๆหน่อยอ่ะพี่ต่อเลย
ครับเป็นเวฟร้อยสิบไอตัวสตาร์ทเท้าปีสองพันสิบหกตัวนี้
เวฟไอพันเดียวโอเคเท่าไหร่แล้ว เก้าพัน บาทขายเลยขาดทุน สามพัน ช่างแม่ง เก้าพัน บาทนับหนึ่ง เก้าพัน บาทนับสอง
นับสอง
Honda Wave i เก้าพัน บาทพี่ต้นทุนเรา หมื่นสองพัน ใช่ไหม
ครับพี่
เราขาดทุน สามพันเก้าพัน
ครับ
บาท นับ เย้กูขาดทุนอีกแล้ว สามพัน จบชีวิตกันหมื่นเดียว เอ็นเอสเอ็กซ์
เอ็มเอสเอ็กซ์ ปีสองพันสิบหกนะฮะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทโอเคนะขายเลยนะ หนึ่งหมื่นสามพัน ขายไม่อยากให้เสียเวลานับหนึ่ง
นับหนึ่ง
หมื่นสามพันนับสองหนึ่งหมื่นสามพัน บาทคุณ นิกนับ จากราคา สองหมื่น เหลือ หมื่นสามพันนะครับต่อต่อต่อเอารถคันต่อไปมาดิเจ้าที่เอางี้ไหมใครประมูลคู่นี้แจกค่าคู่นี้วะเอาป่ะซื้อคันนี้แล้วแจกคันนี้
ไฟดับเหรอ
เอาดิพี่เอาดิ เอาป่ะเอาป่ะเอาเอาเชียบเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยลูกค้า
โอ้ได้สองคันเลย
ใครซื้อคันนี้ผมแจกคันนี้ถือว่าผมแจกแล้วละกันโอเคคันนี้ตอนนี้เปิดราคา สองหมื่นห้าพัน บาทรวมแวตแล้วคันนี้ผมแจกฟรีคันนี้มูลค่าเท่าไหร่พี่หน้าร้าน
ตัวนี้มีอยู่หมื่นสี่หมื่นห้า
คันนี้หมื่น
หมื่นห้า
หมื่นห้าแจกฟรีถ้าท่านประมูลคันนี้มา โอเค
ฮะ
สามหมื่นแซ่สิ้นมึงเอาไปนับหนึ่ง
สมใจได้สิ้นใช่ไหม
แซ่สิ้นนับสอง
นับสอง
สามหมื่นบาทซื้อคันนี้แจกคันนี้นับ โอเคแจกแล้ว
โอ้โห วันนี้ใครไม่เข้ามาเสียดายเลย
สมชายเซสิ้นกูบอกเลยวันนี้ใครเข้ามาแม่งรถแรกแจกแถม
ใครไม่เข้ามาเสียดายเลยเนี่ย
วันนี้มีแจกเป็นแสนลูกค้าลำดับที่สิบสี่ครับ
นะฮะ สิบสี่เป็นต้นปีสองพันสิบเก้านะตัวสตาร์ทเท้านะวิ่งมาสองหมื่นห้าพันโลนะฮะ
ประมูลอยู่นะครับตอนนี้นะครับ สองหมื่นสี่พัน ขายเลยพี่ สองหมื่นสี่พัน ขายขาดทุนทุกคันอ่ะวันนี้ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับคันนี้นะครับนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
นับสอง
นับสองผม
นับ อ่ะอีกคันหนึ่งสวยมากนะครับ
เป็น Aerox ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ
ป้ายแดงเท่าไหร่พี่
คันนี้มีอยู่ หกหมื่นห้าพัน พี่
ป้ายแดง หกหมื่นห้าพัน เราเปิด สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ Aerox หน้าร้าน สี่หมื่นห้าพัน สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่น กูไม่ขาย สามหมื่นแปดพัน กูจะขาย สามหมื่นเจ็ดพัน
มาแล้ว
ใคร
คุณอะไรอะขวัญใจด่าน
กูไม่รู้จักกูจะขาย สามหมื่นเจ็ดพัน กูรู้จัก ขวัญใจด่านเหรอ สามหมื่นแปดพัน โอเค สามหมื่นแปดพัน บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามหมื่นแปดพัน บาทนับสอง
นับสอง
นับ
นับสามครับ
สามหมื่นแปดพัน บาทขาดทุนสบายใจเคาะไปแล้ว ต่อไปครับ
เป็น เวฟร้อยสิบไอนะ
อ่า
ตัว สองพันสิบแปดเป็นปี
เปิดราคาสองหมื่นสามพัน
สองพันสิบแปด
บาทพี่ สองหมื่นสี่พัน บาทนับหนึ่ง เฮ้ยตกลงแม่งกดแค่คนเดียวแล้วก็ขายเลยเหรอวะ สองหมื่นสี่พัน บาทคุณกุ้งนับสอง สองหมื่นสี่พัน บาทคุณกุ้งนับ สามครับ
จี พี เอ็กซ์ พี่
โอ้โหคันนี้แม่งสุด
สวย
จัดอะพี่โอเคครับคันนี้ครับเป็นรถ จี พี เอ็กซ์ ป้ายแดงเท่าไหร่ครับลูกค้า ห้าหมื่น กว่าบาทพี่ป้ายแดง
เกือบหกหมื่นนะพี่
เกือบ หกหมื่น นี่หน้าร้านเท่าไหร่พี่
มือสองตัวนี้ตั้งอยู่ประมาณสามกว่าๆนี่
สามกว่าเราเปิดราคา หมื่นเก้าพันแล้วรถสวยมากครับลูกค้า
ครับถูกมาก
สองหมื่นสองพัน บาทคุณตูนนับหนึ่งครับ สองหมื่นสองพัน นับสอง
นับสอง
สองหมื่นสองพัน บาทนับ ป่ะเฮ้ยเอารถเอารถราคาถูกๆหน่อยลูกค้าเขาอยากได้เห็นบอกว่าอยากได้รถถูกๆใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเปิด
นี่มันสิบ
พันเดียวพันเดียวลูกค้าไล่เท่าไหร่คือเท่านั้นเลยนะครับจบราคาหลักพันแน่นอนกี่พันว่ากันลำดับที่
คันนี้ดีนะ
สิบเอ็ดครับผมเปิดราคามอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ยแค่พันเดียวหน้าหน้าร้านตัวนี้มือสองเท่าไหร่พี่
มีอยู่หมื่นต้นๆนะพี่
ฮะ
หมื่นต้นๆ
หมื่นต้นๆลูกค้าเราเปิดแค่พันเดียวแม่งโคตรถูกเลย วันนี้ขายโคตรถูกบอกให้เลยแล้วกำไรไม่ไม่คุยขาดทุนที่ทำมาตลอดทั้งปีพี่สมชายวันนี้ขาดทุนแม่งหมดแล้วเท่าไหร่ห้าพันขายเลยมานูโว ลูกค้ารถนูโวหน้าร้านขายหมื่นต้นๆเราขาย ห้าพัน บาทคุณประจวบได้ไป ห้าพัน บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
ห้าพัน บาทนับสอง
นับสอง
นูโวห้าพัน บาทนับ สลัมแต้มแต่ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยคุ้มมากๆเลย
ครับพี่ ครับพี่
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับลูกค้ามีอะไรเราเจอกันนะครับคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับพี่ ครับพี่ครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่
บ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่บาย